พี่น้องมื้อนี้ยายสมสิมา ก้อยเด้อจ้าเด้อ ลาบเลือดจ้ะพี่น้องเดี๋ยวยายสมใส่เลือดก่อนขั้นแรก ใส่เลือดลง ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้องมักหลายก็ใส่หลายๆ เดี๋ยวยายสมจะเอา ข้าวคั่วใส่ ยายสมบ่มักหลายดอกพี่น้องข้าวคั่วมันแหงใส่หลายจ้ะ พริกป่นจ้ะพี่น้อง โอ้เป็นตาเผ็ดแท้เอาเผ็ดๆโลดเนาะพี่น้องเนาะจั่งสิซื่น ผู้ใดบอกมันบ่ซื่น เอาผงนัวใส่ ใส่หลายๆแซ่บหลายจ้ะ ปลา อย่าฟ้าวใส่หลายเด้อพี่น้องมันสิเค็ม จ้ะ นี่บักนาวใส่ หน่วยหนึ่งใส่หมดเลยยายสมมักส้มๆ จ้ะ ต้นหอมลง บ่ต้องใส่หลายดอกต้นหอมพี่น้องมันสิโพดเครื่องจ้ะ อืมยายสมก็สิคนมึง มันจะแซ่บบ่พี่น้อง อืม เอ้ยแดงจึ่งครึ่งพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ พี่น้อง มากินก้อยนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะคันผู้ใดบ่บ่กินดิบก็ ยายสมก็ขอโทษหลายๆเด้อจ้ะ ยายสมสิชิมให้เบิ่งกันจ้ะพี่น้อง อืมตอนนี้หลาย เพิ่มปลาอีกหน่อยหนึ่ง เก็บคนไปอีกพี่น้อง อยากกินนำยายสมบ่จ้ะพี่น้อง พี่น้อง ชิมมึงอีกกันพี่น้องจังอีกจะค้ำกัน จะว่าสิเฮ็ดแล้วอิ่มพอดีพี่น้องชิมดูหลาย ปลาใส่อีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง เอาผงนัวใส่อีกหน่อยหนึ่ง ใส่หลายหัวสิลุก คันมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายสมเด้อจ้ายายสมบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย จ้ามากินน้ำยายสมเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าคันมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายสมเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบาย